สวัสดีครับ วันนี้ ยังไม่ได้ส่งของเหมือนเดิมครับ มาอัปเดตท้ายครับ งานท้าย อันนี้จะเป็นท้ายไม้สะเดาครับ ชุด 2,300 นะครับผม เป็นรางเหลี่ยมตัวใหญ่ครับ นี่ก็เป็น จำชื่อไม้ไม่ได้ครับอันนี้เป็นไม้เนื้อแข็งน้ำหนักเบาครับ น้ำหนักเบา จะเอามาใส่ รางศูนย์ครับ ปืนศูนย์นะครับ ชุด 2,900 นะครับนี่ ชุด 2,900 ปืนศูนย์ครับ นี่ก็จะเป็นพวกไม้สะเดาครับผม รออุปกรณ์มาครับ สีก็ เคลือบด้วยยูริเทนครับ กันริ้วรอยครับผม เคลือบด้วยยูริเทนครับ หน้าบ้านอีกครับ ยังไม่เคลือบเป็นสิบสิบท้ายแล้วก็ ห้อยอยู่ตรงนู้นอีกครับ ใครใจร้อนนะครับ หรือว่าสนใจท้ายนะครับ ไปใส่ 550 บาทครับ ราคาโอนเก็บเงินปลายทางก็จะบวก 60 เป็นทรงกำคอครับ ไม้สะเดาครับ ผมก็เร่งอยู่นะครับ เร่งงานเพื่อที่จะ ให้ได้ส่งให้เร็วที่สุดครับ ก็คือของมาเนี่ยผมประกอบส่งเลย เพราะว่าผมไม่ได้ส่งของเป็นอาทิตย์เลยครับนี่ ก็จะหน้าบ้านอีกก็มีฮะ แล้วก็อยู่กับช่างครับ อยู่กับพ่ออีก รางเหลี่ยมครับ 22 มิลครับ ซื้อไปใส่ได้ ใส่ได้เลย จะเคลือบหรือไม่เคลือบก็ บอกผมได้ครับ หรือจะเอาด้านก็ได้ครับ ถ้าด้านเนี่ยบวกเพิ่มนะครับ ด้านบวกเพิ่ม70 เคลือบด้านครับ ไม่ต้องเอาเงา ถ้าใครไม่อยากได้เงานี่แจ้งผมมาได้ครับ หลังไมค์ได้เลย ปกติผมจะเคลือบเงาให้ครับ มือสอดครับ มือสอด เริ่ม 2,500 นะครับ ตัวมือสอด โอเคครับผม วันนี้ก็ มาแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ